โปรยุงนะครับวันก่อนเนี่ยครับทีมงานนักข่าวอมรินทร์ทีวีนะครับมาเจอเรานะครับรายการทุบโต๊ะข่าวเนี่ยเขาเอา footage เอาภาพกล้องวงจรปิดมาให้เราวิเคราะห์นะครับอยากให้คุณดูไปพร้อมกันว่าคุณเห็นเหมือนผมไหมซึ่งผมวิเคราะห์ไปให้กับทีมงานอมรินทร์เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูกันครับ
เพราะวันนี้อย่างทางด้านโปรดิวเซอร์ยุงหลายท่านน่าจะรู้จักกันดี
อืม
คือกลุ่มโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยคุณผู้ชมฮะซึ่งเขาได้มีการวิเคราะห์ แล้วเขาก็ใช้เทคนิคในการขยายภาพใส่แสงเข้าไป
ค่ะ คือวันนี้ไขข้อข้องใจของโซเชียลทั้งหมดคลิปที่บอกว่ามีการตีหัวกันแล้วก็มันมีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าผมก็เอามาเข้าเครื่องนะคะเข้าโปรแกรมแล้วก็บอกว่าจากการสังเกตเห็นเหมือนกับมีการยื้อแย่งอะไรบางอย่างแต่คิดว่าน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไอ้ช่วงจังหวะเนี้ยคนที่นั่งด้านหัวเรือ2คนนะคะเหมือนกับแย่งโทรศัพท์มือถือกันแล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายบางคนด้านหลังทิ้งอะไรลงในน้ำแต่ถามว่าชัดเจนไหมว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยผมก็คงบอกไม่ได้เพราะมันก็เป็นเงาดำๆแบบนี้
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนิดนึงนะฮะทางด้านของนายเดชาถามเรื่องนี้ตำรวจแล้วปรากฏว่าตำรวจยืนยันไม่มีการทุบหัวกันแต่เป็นเหมือนลักษณะว่ามีการเหมือนกับเสยผมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะคือโปรดิวเซอร์ยุงเองก็บอกว่าถ้าสมมติอยากจะรู้จริงๆเนี่ยเช็คโทรศัพท์มือถือของคนบนเรือทั้งหมดฮะจะคลี่คลายได้ผมก็อยากให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรมเชื่อว่าคดีนี้แปลกทุกอย่างนี่ขนาดผู้ที่เขามีความรู้เรื่องภาพเขายังมองว่ามันมีหลายจุดที่แปลกแต่ยืนยันไม่ได้คือมันต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจใช่ไหม
อ๋อค่ะ ทำร้าย อ๋อ คือไม่ได้จะจับผิดตำรวจด้วยนะคะแต่ตำรวจเองก็คงมีไออุปกรณ์เทคโนโลยีแบบนี้เหมือนกันคุณก็ต้องเอาเข้าเครื่องแล้วก็บอกสังคมเขาจะได้เลิกมานั่งจับผิดพวกคุณ
เป็นเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงซ้อนทับกันอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะดูกันสองคนนี้หน้าเรือ ระหว่างที่เขาตีกันเนี่ยมีผู้ชายคนขับเรือเนี่ยยืนดูนะครับแล้วหลังจากนั้นเขานั่งนะนั่งเสร็จปั๊บดูนะฮะเขาเหมือนกับจะล้วงอะไรบางอย่างล้วงอะไรบางอย่างจากกระเป๋าดูนะแล้วอาจารย์พอดคนขับเรือหยิบลักษณะเหมือนอะไรต้น
โทรศัพท์อะ
เหมือนโทรศัพท์ แล้วจับแบบนี้ต้นไม่รู้คิดเหมือนพี่เปล่าจับสองมือ
ครับ
ถูกป่ะเหมือนกำลังจะอัดวิดีโอพี่ถามก่อนถ้าไม่มีอะไรหน้าเรือ คนคนนี้จะหยิบมือถือมาไหม
ไม่หยิบเขาจะถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่น่าสลับ พี่นะเขาถ่ายอะไรบางอย่างอยู่นะฮะเสร็จปั๊บมีผู้หญิงท้ายเรือพอด ผู้หญิงท้ายเรือเหมือนพยายามตะกุยตะกุยอะไรหลังเขาเพต่อไป ดูนะฮะมีอะไรบางอย่างมีอะไรบางอย่างฉุดอยู่แย่ง เห็นไหม เห็นไหมต้นเห็นเหมือนพี่เปล่า
ตีกันอยู่
ลักษณะเหมือนต้นสองคนนี้เหมือนทำอะไรกันอยู่
ครับทะเลาะกันอ่ะ
เหมือนกำลังแย่งอะไรบางอย่างถูกไหม
ใช่ครับ
พี่เห็นเป็นเหมือนกำลังยื้อแย่งมือถือเหมือนประมาณบอกว่าเฮ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่ายห้ามถ่ายหรืออะไรบางเนี้ยนะครับแย่งมือถือกันอยู่แล้วดูนะฮะ หลังจากนี้ ผู้ชายนะครับยืนขึ้นลักษณะ body language ภาษากายคือเหมือนกับประมาณยื้อกันแล้วก็ผู้ชายเหมือนนั่งแล้วทนไม่ไหวแล้ว
ครับ
ก็เลยลุกขึ้นเหมือนแบบใช้กำลังต้องใช้กำลังในการเอาคืนกลับมาไม่จบแค่นั้นครับหลังจากตรงเนี้ยคนที่ตรงกลางนี่เขาทะเลาะกันอยู่หลังเรือ
โยน
ไม่จบหลังเรือโยนอะไรดูต้นดูต่อกันเลยโยนอะไร หลังเรือเนี่ยคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยโยนอะไรยืมมือถือกัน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 สุดท้ายผู้ชายยืนขึ้นปั๊บแล้วก็เหมือนประมาณบอกอย่ามายุ่งกับกูนะครับเสร็จปั๊บ มีคนท้ายเรือโยนอะไรบางอย่าง ลงน้ำ
คุณผู้ชมฮะช็อตนี้เป็นช็อตปริศนาใหม่วันนี้อีกกลายเป็นว่าบนเรือไอ้เรื่องตอนที่บอกว่าเป็นภาพโดนทุบหัวเนี่ยที่หัวเรือเนี่ยตำรวจยืนยันว่าไม่มี
ทุบหัวไม่ใช่ ไม่มี
แต่ปรากฏว่าโปรดิวเซอร์ยุงแกวิเคราะห์ตรงกลางเรือเหมือนทะเลาะกันห้ามถ่ายอะไร
แย่งกัน
แล้วในระหว่างที่ทะเลาะกันเนี่ยเหมือนกับยื้อแย่งกันเหมือนจุดขับเรือเนี่ยที่โปรดิวเซอร์บอกแล้วก็ประเด็นก็คือที่คุณยุงบอกข้างหลังมันก็ทิ้งใหญ่เลยแต่คำถามคือทีมงานขอกลับไปที่ต้นหัวเทปเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งผมลืมบอกโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยแกบอกว่ามันเหมือนกับเงาซ้อนสองคน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าสองคนเนี่ยตรงกลางลำเรืออีกสองใช่ไหมฝ้าย
1 2
ที่มีการทะเลาะกัน
3 4
นี่สองคนนี้สี่ที่ทะเลาะกัน
ตรงกลางอีก2เป็น4แล้วก็ท้ายเรืออีก1เป็น5
ห้า คือไอ้ช็อตนี้ต้องบอกก่อนนะฮะมันคือช่วงแถวไหนนะฉันก็จำไม่ได้ละ
ช่วงหลังจากคุณแตงโมเกิดเหตุแล้วแล้วก็ว่ายขับวนอยู่กลางน้ำ
เรือขับแล้วตอนนั้นถูกระบุว่าน่าจะโยนของทิ้งแต่ประเด็นคือที่เราได้ภาพคือตอนนั้นบีมก็ยืนยันว่าน่าจะโยนพวกขวดไวน์ทิ้ง
ใช่ค่ะ ขวดไวน์ทิ้ง
แต่เราไม่ละเอียดขนาดโปรดิวเซอร์ยุงกลางภาพนี้แล้วบอกว่าเหมือนกำลังทะเลาะกันแล้ว แสดงว่าใครอะที่นั่งขับเรือตอนนี้
ขับเรือน่าจะเป็นคุณปอคนเดียวค่ะเพราะว่าเกิดเหตุแล้ว
เพราะว่าทางด้านของโรเบิร์ตไปฉี่
ไม่ตอนนี้ทุกคนยังอยู่น่าจะยังอยู่ครบ
ยัง อ๋
ยังไม่ฉี่
อใช่ 5 คนยังอยู่
แต่ว่าคือโรเบิร์ตนี่คือขับไม่เป็นละเพราะฉะนั้นปอน่าจะเป็นคนขับคนเดียวในหลังจากเกิดเหตุนะคะ
อ๋อ แล้วทะเลาะกับใครอะ
แล้วข้างๆเป็นผู้หญิงผมยาวก็เหลือแค่คุณแซนกับคุณกระติกไม่รู้ทะเลาะกับใคร
ใครทะเลาะกันกับปอ ซึ่งคุณยูงแกไม่ได้ใส่ชื่อเพราะแกก็แค่วิเคราะห์จากลักษณะว่า
ไม่ทราบ ค่ะ
อันนี้น่าคิดแล้วนะฮะอันนี้กลายเป็นของใหม่อีกแล้วคุณทะเลาะอะไรกันชายหญิงคู่นี้ เพราะภาพเหมือนหยิบมือถือ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับผู้ชายลุกขึ้นเหมือนออกคำสั่งหรือเปล่าว่า
ห้าม
จะอะไรเนี่ยเราไม่รู้แต่ที่รู้คือหัวเรือมันเหมือนกับมีอีกสอง
อืม
เอ๊ะแล้วก็ทำอะไรฮะเนี่ย คือวันนี้โปรดิวเซอร์ยุงวิเคราะห์น่าคิดนะฮะคือทุกจุดเนี่ยมันทำให้โปรดิวเซอร์ยุงแกบอกว่าผมก็สงสัยหมดเดี๋ยวถ้าลองเปิดภาพหน้าโปรดิวเซอร์ยุงขึ้นมาคู่ขนาดหน่อยเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตำรวจเองเนี่ยคือต้องละเอียดเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
คือต่อให้น้องตกไปแล้วพวกคุณทะเลาะอะไรกันบนเรือ เห็นใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ทางเจ้าตัวเองเนี่ย ก็เลยเหมือนกับบอกว่าเหตุการณ์นี้มันมีสิ่งที่มันแปลกในหลายๆจุดด้วยกันถ้าไม่มีคำตอบให้กับสังคมเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็แน่นอนที่สุดสังคมเองก็คงจะต้องมีคำถาม นี่ เฮ้ย นั่นมันคืออะไร
แต่ชัดดีนะคะภาพเนี่ย
แต่มันชัดมากฮะเขาขยายแบบละเอียดยิบเลย400 เท่าขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณพยุงศักดิ์ใช่ไหมเสริมสันติวานิชโปรดิวเซอร์ยุง
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับผู้ชมฮะมันก็เลยทำให้เรามีข้อมูลใหม่ตัวหนึ่งก็คือเรื่องของคนบนเรือหลังเกิดเหตุทะเลาะอะไรกันแย่งมือถือกันจริงหรือเปล่าวันนี้ครับผู้ชมฮะหลังจากที่วันนี้เราก็คุยกับโปรดิวเซอร์ยุงแล้วเรามาวิเคราะห์กันตรงนี้เราตอบไม่ได้จริงๆนะฮะมันคืออะไร
ทีมงานของผมทุกคนนะครับเราก็ตั้งใจนะครับเราซูมดูเราทำงานกับคลิปวิดีโอเยอะมาก
ครับ
บางทีเราดูกันจนแบบว่าโอเคผมเองเนี่ยดูจนผมเศร้าแล้วผมสลดผมมีภาวะซึมเศร้าในบางนิดนึงนะครับน้องๆรู้สึกไงบ้าง
คือเราก็อยากจะตามหาความจริงนะพี่เนาะว่าเราอยากช่วยเขาอะคือให้มันเห็นความจริงมากที่สุดอะคือเราก็ทำในส่วนของเราที่ทำได้นะตรงนี้พี่
อืม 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 ครับว่าไปตามจริงนะครับในภาษาของในฐานะที่เราเป็น editor เราทำงานในการทำวิดีโออยู่แล้วนะครับเอาภาพมาซูมแล้วก็เล่าไปตามเนื้อผ้าหวังเหลือเกินนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับหลักฐานในคดีและให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปช่วยกันต่อเพราะพวกเราเชื่อครับว่าความจริงจะปกป้องคนดีครับ
ครับ